สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับช่องอิสานเดนมาร์กนะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะ พี่น้องมนก็กำลังจะขับรถไปที่ทำงานนะคะ ไปที่ทำงานหัวหน้าเขาส่งข้อความมาบอกว่าให้เข้าไปเซ็นหนังสือสัญญาจ้างใหม่เซ็นกระดาษสัญญาจ้างใหม่นะเพราะว่า มันเปลี่ยนสัญญานะเขาเป็นแค่พนักงานชั่วคราวเขาจะให้ไปวันจันทร์วันพุธวันศุกร์อาทิตย์หน้าเขาส่งตารางเวลามาให้นะไปได้ไหมไปไม่ได้เพราะว่าวันจันทร์หน้าก็คือจะเริ่มเรียนแล้วมนก็เลยต้องรีบมาวันนี้นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวมนจะให้ดูถนนหนทางตามนี่นะแถวเดนมาร์กนะ ทางใต้เราถือว่าผลกระทบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ทางเหนือก็คือ หิมะตกเยอะมาก ถ้าเป็นแบบนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นนี่นะมันก็ตกกระปิดกระปอยนะคะ แต่ถ้าตามทุ่งนานี่คือบ่อน้ำเยอะมาก เพราะว่าสภาพทุ่งนาของเดนมาร์กมันไม่ได้เป็นสภาพเรียบนะมันเป็นทั้งเนินทั้ง ร่อง เขาไม่ได้ปรับดินให้มันเรียบเรียบเท่าเสมอเท่ากันเหมือนบ้านเรานะพี่น้องก็คือเขาจะปรับตามภูมิประเทศเลยนะตรงนั้นเนินบ้างตรงนี้เป็น แอ่งบ้างอะไรประมาณนี้ นี่ไหมติด-3นะคะ อากาศ ติด-3นะพี่น้องถนนเป็นน้ำแข็งต้องขับรถระวังนะเห็นไหมนั่นบ่อน้ำนั่นบ่อน้ำเยอะมากแบบนี้ตามทุ่งนาบ่อน้ำเยอะมากอีกฝั่งข้างทางหนึ่งก็มีแต่มนใคร หันกล้องไม่ได้เนาะเพราะว่า นั่น เดี๋ยว เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ขับไปทำงานประจำนะคะตลอดระยะเวลา 6-7 ปีที่ผ่านมา ไม่ใช่ 6-7 ปี 7-8 ปีตั้งแต่เริ่มเป็นนักเรียนนะก็คือใช้เส้นทางนี้ไปทำงานนะคะ ตอนนี้ก็คือจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แล้วต้องเปลี่ยนอีกเส้นทางหนึ่งไปโรงเรียน นี่ เส้นทางนี้มันก็จะใช้เวลาขับรถ15 นาทีนะไม่เกินนี้นะพี่น้อง จากบ้านถึงที่ทำงาน15 นาที เห็นไหม นี่พอถึงแบบนี้ก็ต้องระวังเพราะว่ามันลื่นถนนมันเป็นน้ำแข็ง บางที่ถนนนะบางที่นะน้ำท่วมถนนก็คือไม่สามารถขับรถผ่านได้เลยนะคะนี่ถนน น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง บางที่ก็คือขับรถผ่านไม่ได้เลยน้ำท่วมนะคะ ต้องมีป้ายติดไว้ห้ามผ่านห้ามผ่านโดยเด็ดขาด อย่างถนนมันก็จะเป็นทั้งถนนแบบนี้นะนี่นะ ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ไปตลอดทางนะคะ นี่แหละค่ะมันก็ มีบรรยากาศมาให้ดูนิดหน่อยนะคะวันนี้ ว้าย จริงเหรอลูก เห็นไหมน้ำท่วม โอ้ โอ้ย ดูสิบ้านไก่เราน้ำท่วมหมดเลย โอ้น้ำท่วมเป็นน้ำแข็ง
Mor, prøv at se her.
หนาว
Nej, prøv at se her.
โอ้ยหนาวหนาว มันกลับมาอีกแล้ว อากาศแบบนี้มันกลับมาอีกแล้ว นึกว่ามันจะหมดไปแล้ว แต่อากาศมันเพิ่ง-2นะคะ มันก็ยังไม่แข็งมาก มันแข็งแค่เปลือกบางๆข้างบนนะ ถ้ามันติดลบมากกว่านี้ก็คือจะแข็งหนากว่านี้นะ <laughs> ตอนนี้ก็นี่อย่างที่อัญญาเขาเหยียบลงนี่เหยียบแบบว่าแตกได้ง่ายๆเลยใช่ไหมลูก
Prøv lige at se på træet.
ม้วนปะ ม้วนว่าเนี่ย
Det er sjovt.
ว่ามันบางมากเลย นี่เอามา ให้ใส่ฟ้าเครียด <laughs> เอากันเข้าไป นั่น ไปอีก เอาให้สุด เอาให้สุดลูกโอ้ พี่น้องสังเกตเห็นมือแอนย่าแอนย่าหอบอะไรนั่นน่ะ เปียกหมดแล้ว แอนย่ากลับมาลูกหนาวมือแล้ว โอ้ นั่นอันนั้นมันอย่าไปตรงนั้นนะลูกนะเพราะนี่มันลึกเกินไปนี่มาเหยียบตรงนี้ เหยียบแค่นี้ก็พอนี่เห็นไหมเหยียบเหยียบ เหยียบหนูเหยียบเหยียบ เอาจับมือแม่ไว้แล้วก็เหยียบ <laughs> มันมวนมันมวนเอาเหยียบไป เหยียบ <laughs> โอ้ยเนอะ เดี๋ยว ลิลลี่ไปไหนอะ ลิลลี่เดี๋ยวอัญญามาให้ดูก่อน จะบอกว่าวันนี้นะวันศุกร์จริงๆต้องซื้อขนม candy แต่อัญญาเขาขอนี่ไอติมพี่น้อง อากาศติดลบลูกลูกคอยกันยังกินไอติมอยู่อู้หนาวเข้าบ้านกันเถอะไปแล้วไป ครับ หนาว
Jeg kom.
เอาอีหยังขึ้นมาอุ้มกัน วะฟ้า
Hvorfor er I?
ทำไมแอบอุ้มกันอะไรตรงนี้ ทำไมอ่ะ
Åh, hun kan godt lide det.
Den har ligget inde i halmen, inde i hønsehuset.
โหน แมวไปหลบอยู่ในบ้านไก่ Hvordan ser vores høns ud?
Jeg vil gerne sådan lidt.
อ๋อ โอ้ยแมวกับเขาไปหลบหนาวจ้ะพี่น้อง แมวก็เข้าไปหลบหนาวนะ อู้ยังมีอีกให้เหยียบได้เยอะเลยเห็นไหม ฟ้าที่เช้าใช้พอนั้น เหยียบลูกเหยียบเอาฟ้า
Der er sjovt
เนี่ย
Så du kun den der skal.
เห็นไหมนี่พี่น้อง จริงๆแล้วน้ำมันซึมเข้าไปใต้ดินแล้วมันก็เลยมีแค่เปลือกน้ำแข็งตรงนี้นะ
Prøv at se her.
ตลกมากเลย นี่น้ำมันซึมไปหมดแล้วเห็นไหม บางที่น้ำมันก็ซึมลงใต้ดินหมดแล้ว โอ้
Ikke alt, Freja. Ikke, nej. Gå væk derfra, Freja.
เอาเป็นยังคือห้ามกัน
Freja!
น้อง
Det er kun her.
ทำไมอะลูก
Freja, du må ikke være der. Det skal vi bagefter.
ก็หนูทำ แม่หนาวแล้ว
Nej, det skal vi ikke.
อ๋อมีการแบบว่าให้เหลือพื้นที่ไว้ด้วยห้ามเหยียบเมดว่าสั่นน้ำแข็งกับหวงกันเนี่ยเด้อพี่น้อง ห้ามไปเหยียบเมด จ้องไว้ถ้าเหยียบ <laughs> จ้องไว้ถ้าเหยียบที่หลัง <laughs> อันยาบอกว่าให้เหยียบอยู่ตรงนี้ก็พอไฟอย่าไปเหยียบตรงนั้น ตรงนั้นเอาไว้ที่หลัง
Mor, det er flot.
อ๋อ
Mor,
อะไรเลย
kig her.
อันยาไอติม โอเค จะบอกว่าไอติมมันละลาย <laughs> แต่ลืมคิดไปว่าอากาศมันติดลบ มันคงไม่ ละลาย
Mor, den kan bare.
<laughs> โอ้
Prøv lige at se her.
โอ้
Det var ikke meningen der.
โอเค โอเค เด็ก
Hvad så til?
ๆ แม่ไม่มีถุงมือแม่เข้าบ้านก่อนนะ ต้องขออนุญาตเข้าบ้านก่อนนะแม่ ถ้าเด็กๆจะเล่นก็คือ แล้วแต่เด็กๆเลยนะ ไปเลยนะ
Mommy, I'm hungry.
โอ้ยสมาหิวรู้หิวได้เถอะที่นี่ บอกฟ้านุ่น
Daddy, I'm hungry.
Nå, det var godt.
<laughs> What?
Brown egg.
Brown egg? <laughs> ไข่พะโล้อีกแล้ว ไม่มี brown egg แล้วลูก ก็ยังซื้อมากินแต่ไข่พะโล้พะโล้โอ้ย
Hvad er det?
ที่แอร์ นี่
Hvad skal det være til? Hvad bliver det til?
Til pølser ลูกไฟก็เนี่ย
Pølser.
จะมาทำหมูยอ
Medisterpølser?
ไงไม่ใช่เมดิส pølse
Hvad så?
เออ หมูยอ
Hvad er det?
โอ้ย หมูยอก็เหมือนลูกชิ้นนั่นแหละลูก Det er lidt ligesom
Spegepølse?
เนี่ย พูดก่อนแล้ว มันก็จะทำสูตรคล้ายๆลูกชิ้นเลยนะ น้ำตาล
I'm hungry.
รสดี
I'm hungry.
เกลือ เอา อุ้ยเฮ็ดผิดแล้ว Jeg kan det ikke. อุ้ย
Hvad er det?
<laughs> ลืมใส่อุปกรณ์ เอาอีหยังพยาก็ไม่บอกแม่เนาะแม่ลืมใส่อุปกรณ์นะ
Hvad er det?
<laughs> ลืมใส่ใบมีด อ้าว งานเขาเลยที่นี่ เอาออกมาอีก
ไม่ไม่ไม่
เอามือออกมัวเสร็จแล้วปุ๊นะคะมันก็จะใช้กระดาษฟอยล์แทนใบตอง อย่างนี้เลย ไม่ทำก้อนใหญ่ ทำก้อนเล็กๆมันจะได้สุกง่ายเพิ่มอีกนิดนึง นี่นะคะ ทำก้อนประมาณนี้ ข้อนี้นะคะ หมูยอกระดาษฟอยล์ เราทำอะไรลูก ก็จะนึ่งแบบนี้เลย อันนี้อาจจะยังไม่สุกนึ่งอีกนิดนึง
Det er noget varmt.
เดี๋ยวลองดูก่อน ลองดูก่อน ถ้าไม่ข้างในไม่สุกนี่คือเสียเลยนะเนี่ย
Hvor lang tid har du liggende i den?
มันจะเป็นยังไง ถ้ามันไม่สุกก็ต้องห่อใหม่แล้วเอาไปนึ่งอีกไง จะสุกบ่ในไฟอ่ะว้า <laughs> ก็เหี่ยวแท้ ทำไมหมูยอเราเหี่ยวเหี่ยวลูก ว้าว โอ้สุกกี่ดอก
Stor.
สุกอยู่สุกอยู่
Kødbolde. Kødbold.
เนี่ย โอเค เดี๋ยวแม่ลองผ่าก่อนนะ
Hvad hedder det?
เออ หมูยอ
Nej, på dansk.
พอแดนซ์ หมูยอ
Nej, på dansk.
เออดิ เดี๋ยว ที่ svinekødpølsen เอง เดี๋ยวแม่ปัด
Svinekødpølse.
ผ่าครึ่งเลยนะ ตรงกลางๆเลยนะว่ามันสุกไหม ชาดา สุกอยู่นะ
ทำแล้ว
โอเค นี่นะคะ หมูยอนะคะทำเองแล้วก็ใช้กระดาษฟอยล์นึ่งแทนใบตองนะ เรียบร้อยแล้วก็พรุ่งนี้นะคะมนก็จะไปปาร์ตี้บ้านพี่เจี๊ยบนะคะ ปาร์ตี้ปีใหม่นะคะ พี่น้องเดี๋ยวตามไปดูบรรยากาศกันนะคะ แล้วพวกเราจะมีเมนูอะไรเด็ดๆมา ให้พี่น้องได้ร่วมรับประทานด้วยกัน เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ นี่นะ